สวัสดีครับ วันนี้เราพามารับชมนะฮะ iQOO ตัว แซด เก้า ห้า จี นะครับ หลายๆท่านอยากเห็นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวให้ดูนะครับผมอ่านะฮะ ตัวนี้ดีไซน์ข้างหลังเนี่ยเป็นตัววัสดุ
ผิวด้าน
โลหะอ่าผิวด้านเป็นโลหะนะครับ ผิวด้านเนาะนะครับ
ส่วนโลหะจะเป็นด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนต
อ่า โพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ
อ่า
โลหะจะเป็นด้านข้างนะ ขออภัยนะครับ
นี่ใส่ซิมได้สองซิม ไมโครโฟน
อ่า
อ่าตัวรูแจ็คสามอ่า Type C แล้วก็ลำโพงลำโพงเป็นลำโพงคู่เราออกตรงนี้
นะฮะ
แล้วก็จะมี เอ ไอ Buster ด้วยนะ แล้วก็ตัดเสียงรบกวน
อ่าก็เป็นรีโมทสามารถ เอ ไอ Butler ก็เป็นรีโมทเปิดเครื่องปรับอากาศ
รีโมท ถูกต้อง
อ่าทีวีตู้เย็นแอร์ลักษณะประมาณนี้
ถูกต้องไฟแฟลช
อารมณ์เหมือนเสี่ยวมี่เลยครับ
อ่า ไฟแฟลชกล้องหลัก
อ่า
แล้วก็กล้องเอ่อ ultra wide
นะฮะกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะฮะ
ห้าสิบล้าน แล้วก็ ultra wide แปดล้าน อ่า
อ่า
กล้องหน้าสิบหกล้าน
นะครับกล้องหน้า สิบหก ล้าน ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU ตัว Snapdragon เจ็ด Gen สาม
เจ็ดเอส
นะครับผมอ่าเจ็ด
เจ็ดเจนสามใช่
Gen สาม นะครับแบตเตอรี่
ดูดูจาก
หกพัน มิลลิแอมป์เนาะรองรับ fast charge แปดสิบ
ใช่ครับ
วัตต์เลยนะฮะเพื่อนๆสำหรับ iQOO จอ หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ตัวนี้นะฮะ
เป็นแรมแบบ
มีตัว มีในเรื่องของตัว Weber Chamber ด้วยนะ ตัวระบายความร้อน
ความร้อน
อ่า Cooling System นั่นเองนะครับ มีสองโมเดลตัวนี้ก็คือว่า สิบสอง สองห้าหก นะครับ
ก็
และอีกตัวหนึ่ง แปด สองห้าหก ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ สิบสอง นะครับ ส่วน แปด เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่านะครับ มีสองสีเนาะตัวนี้จะมีดำกับเขียวนะครับอ่ะต่อเลยครับผม
ตัวนี้เลยก็ถ้าเล่นเกมก็เปิดได้สุดนะ
นะฮะ
บางเกม อาร์ วี เปิด อาร์ วี Free Fire เปิดได้สุด
นะครับ
อ่า ไอพวกนี้เปิดได้สุดหมดเลยถ้าเป็นเอ่อ
อ่าฮะ
Call of Duty ถามว่าเปิดได้ไหม เปิดได้หกสิบเฟรมนะ
ครับผม
อ่า
แล้วค่าความสว่างจอที่ สี่พันห้าร้อย นิตเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ตัวนี้มือถือสไตล์เล่นเกมว่างั้นเถอะ
ใช่
นะครับ
ในราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเพราะ
นะฮะ Octa Core สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับอ่านะครับ ตัวนี้ run คะแนน AnTuTu เนี่ยน้องๆตัวสำหรับตัวแปด
ประมาณแปดแสน
แปดต่อแปดเลยอ่านะครับ
คะแนนแปดแสนกว่า
นะฮะ AnTuTu เกือบล้านเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เกือบล้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้วยตัวนี้มากับตัว Sony ด้วยนะฮะ ไอ เอ็มเอ็กซ์
ใช่
อีกแล้วนะครับผม แปดแปดสอง นะครับอ่าส่วนกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเนี่ย f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ
ซูมได้
อ่า depth sensor อยู่ที่ สอง ล้าน f-stop สองจุดสี่ นะครับ
ถ่าย snapshot ก็ได้
นะอ่าเดี๋ยวลองกล้องให้เพื่อนๆดูนะฮะ
โหมดกลางคืนได้
อ่า
ภาพโทน ก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ
นะครับ
เราจะปรับแต่งตรงนี้ก็ได้ ฟุ้งฟิ้ง เราจะได้แบบโหมดธรรมชาติ โหมด
อ่า
เอ่อ พาโนรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบทำภาพต่างๆ
ครับผม
อยู่ที่ว่าสไตล์เราชอบแบบไหน
อ่าฮะ
ภาพถ่ายแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดวิดีโอ วิดีโอได้
ครับผม
เจ็ดสิบ เอ่อ ความชัด เจ็ดร้อยยี่สิบ พีหกสิบ
ผม
เฟรม หรือจะเป็นตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมได้ แต่ว่าถ้าเป็น โฟร์ เค ถ่ายได้ สามสิบ เฟรมนะครับ อ่า
นะฮะ
โฟร์ เค ได้แค่ สามสิบ เฟรมนะ
อ่าฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นมือถือเล่นเกมที่ให้ โฟร์ เค มานะครับ
อ่า ได้ โฟร์ เคด้วยราคา
ในราคาที่คุ้มค่า
หมื่นต้นๆนั่นเองนะครับ
ใช่ ปกติ โฟร์ เค ก็ราคาบางเจ้านะ ยังไม่ได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลย
นะครับ
โฟร์ เค นะ ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมยังไม่มี มีแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี
อ่า
แต่ตัวเนี้ยให้มาไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า หน้าชัดหลังเบลอ สามารถมาปรับในวิดีโอได้ด้วย อ่า เมื่อสักครู่นี้นะ ค่า F เราสามารถปรับได้ว่าจะเอาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นให้ สองจุดแปด เห็นไหมมันหน้าชัดหลังเบลอมันสามารถวัดระยะในการถ่าย bokeh ได้นั่นเอง เออ อ่าเป็นวิดีโอ bokeh
อ่านี่นะครับเราเทสให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ
เป็นวิดีโอ bokeh เห็นไหม เวลาไกลๆก็จะเบลอเห็นไหมใกล้ๆมันก็จะชัดอ่าวิดีโอ
อ่า วิดีโอโบเก้นะครับผม
สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ อ่า ดีงาม
นะฮะ
ลองดู
มาดูตัวอย่างนะครับ
เห็นไหม
กล้องยังไม่โฟกัสต้องขออภัยนะครับ อ่า
ไอ้ที่เบลอๆนี่คือมันเป็นตัวโหมด
โบเก้ อ่า
bokeh ของเรานั่นเอง
นะครับ
อ่า
ฟีเจอร์นั่นเองนะครับ
ถือว่าคุ้ม ไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ
นะฮะ
ราคานี้
โอเค ตัวนี้มี night mode ไหมครับ
มี night mode ครับ
อ่า มี night mode ให้ด้วยนะครับ บางคนที่ชอบถ่ายกลางคืนเที่ยวนะฮะ
ใช่
อ่า นี่เข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับ มีให้ครบเลย
มี มีทั้งหมด อ่า ห้าสิบล้านสูงสุด พาโนรามา ถ่ายเอกสาร เอช ดี Ultra Slow Motion นะครับ Time Lapse Super Moon หรือว่าเป็นโหมด
อ่า
Pro โหมดมุมมองคู่ แล้วก็ Live Photo
อ่าฮะ
ครบ
ครบเครื่องเลยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ตัวเครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรเองนะครับ ตัวเครื่องบางเนาะ
ผม มันมีสามสีนะจริงๆแล้วก็คือมันจะมีสีใหม่ไทเทเนียมออกมาล่าสุด
แล้วก็ อ่า
อ่า แต่ถ้าสีหลักที่มาก่อนก็คือสีเขียวกับสีดำนั่นเองนะครับ
นะฮะ อ่า แล้วก็นี่ด้วยนะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ ตัวนี้สแกนลายนิ้วมือบนจอถูกไหมครับ
ใช่ครับ หน้าจอได้เลย
อ่านะครับ
แต่นี้ไม่ได้ตั้งไว้นะ ผมชอบตรงเนี้ย
นะฮะ
เขาเหมือนแบบอารมณ์ อารมณ์ออกลวดลายสวยดีนะมุมโมดูลกล้อง
อ่าฮะเขาบอกว่าดีไซน์ตรงกล้องเนี่ย ออกแบบเหมือนยานอวกาศฮะ
อ่า
อ่า นะครับ ตัวนี้จุดขายเขานะครับ โครงสร้างกันกระแทกด้วยตัวนี้นะ ปกป้องรอยขีดข่วนได้อย่างดีเลยนะฮะ
สวย
นะฮะ ตัวนี้ก็ iQOO แซด เก้า นะครับ ที่พามารีวิวให้ดูนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจริงนะ ไม่ใช่ตัว demo อันนี้นะฮะ ตัว demo นะฮะ
ใช้งานเอง
อันนี้ตัวใช้งานเองเลยนะครับผม เอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube กันนะฮะ เผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจจะจะซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าคงเป็นเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะฮะ ยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม iQOO แซด เก้า ครับ สวัสดีครับ